ด่วนงานต่างประเทศไปแบบถูกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเกาหลี ฮ่องกง ญี่ปุ่น ไต้หวัน หรือประเทศอื่นใดก็ตามนะครับ คลิปนี้ผมอัปเดตข้อมูลในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่มารับชมคลิปนี้หลังเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นข่าวสารประชาสัมพันธ์งานในช่วงระหว่างเดือนนั้นๆเท่านั้นนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวสารนี้ผมเอามาจากเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งหน่วยงานนี้ดูแลเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศของหน่วยงานรัฐนะครับ อยู่ภายใต้ของกรมการจัดหางาน ใครที่สนใจเข้ามาดูข่าวสารโดยตรงผ่านหน้าเว็บนี้ก็ไปที่ Google และพิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ คุณก็ กดเข้าลิงก์ของเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเข้ามาได้เลย สำหรับคนที่ต้องการหางานนะครับ คุณก็ต้องมาที่ประกาศรับสมัครงานนะครับ อ่ะ กดเข้ามาได้เลย จากนั้นนะครับในหน้าเว็บจะแจ้งว่าอ่า การรับสมัครไปทำงานต่างประเทศจะมีสองรูปแบบนะครับ ก็คือในรูปแบบของกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งเองนะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งเป็นบริษัทจัดหางานเอกชนที่เขาไปหางานในต่างประเทศ จากนั้นเขามาขออนุญาต แบบถูกกฎหมายนะครับ เพื่อจัดส่งแรงงานไทยไปต่างไปทำงานต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของหน่วยงานรัฐก่อนนะครับ ว่าในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้มีงานอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ประกาศรับสมัครงานที่หน่วยงานรัฐเป็นผู้รับสมัครนะครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าประกาศด้วยกันนะครับก็จะมีประกาศของงานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ งานที่ไต้หวันนะครับ งานที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็งานที่ประเทศบรูไนนะครับ ประเทศบรูไนมีอยู่สองประกาศนะครับ เดี๋ยวจะลองดูประกาศของงานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนนะครับ เมื่อกดเข้าไปคุณจะเจอ ประกาศรับสมัครนะครับ เดี๋ยวผม ดูตรงประกาศให้นะครับ ถ้าประกาศมันจะเป็นรูปหัวคุดนะครับ งานของสหรัฐเอมิเรตส์ตอนนี้นะครับ มีอยู่ สี่ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็นช่างไฟฟ้า ช่างกล พนักงานควบคุมเครื่องจักร ช่างเครื่อง พนักงานฝ่ายผลิตนะครับ แล้วก็จะมีคุณสมบัติของผู้รับสมัครงานนะครับ อย่างงานนี้จะมีการรับสมัครอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีเท่านั้นนะครับ วุฒิการศึกษาก็ตามที่เขากำหนดเลยนะ เดี๋ยวทุกท่านไปอ่านเองนะ ผมวันนี้ผมจะมาแนะนำข่าว แล้วก็รายละเอียดท่านจะต้องเข้าไปดูเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นงานที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปสมัครกันได้นะครับ ตามที่กำหนด ในกรณีของงานของหน่วยงานรัฐนะครับ หากคุณอ่านแล้วงงนะครับ ไม่ไม่เข้าใจยังไงก็ตามนะครับ ท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานจัดหางานได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เขายินดีที่จะให้ข้อมูลในเรื่องพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานไต้หวันกันนะครับ ว่าการรับสมัครงานไต้หวันช่วงนี้มีงานอะไรบ้างนะครับ งานรับสมัครงานไต้หวัน อ่า ก็จะมีงานตำแหน่งแรงงานทั่วไปเนาะ เพศชายอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีนะครับ ก็รับแค่ตำแหน่งเดียวนะ แต่สิบอัตรานะครับ อ่า รับสมัครถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดเนาะ รับสมัคร แปดถึงสิบสอง กันยา โอ้ วันนี้ สิบสอง กันยาแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายละ แสดงว่าเดี๋ยว อ่า งานไต้หวันนะครับ หากใครมาดูคลิปย้อนหลังนะ งานวันนี้วันสุดท้าย หากคุณมาไม่ทันก็จบไปสำหรับงานนี้นะ แต่ว่าอย่างน้อยคุณก็รู้วิธีการเข้าไปดูเนาะ ว่า อ่า งานที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณจะดูยังไงแล้วก็จะสมัครยังไงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณอ่านแล้ววิธีการสมัครไม่เข้าใจนะครับ คุณก็ไปสอบถามที่สำนักงานจัดหางานได้นะครับ งานที่สามนะครับ เป็นงานของมาเลเดี๋ยวเข้าไปดูงานมาเลก่อน เดี๋ยวผมขอดูวันรับสมัครก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลาอ่านมากนะครับ วันรับสมัคร สิบสอง กันยาเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่างานมาเลก็มีนะครับ งานนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับงานนวดนะครับ ห้าสิบ อัตราเลยทีเดียว แต่ก็หลายท่านที่มาดูคลิปก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอโอกาสต่อไปเนาะ งานต่อไปเป็นของบรูไนนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึง งานบรูไนก็จะเป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับ อันนี้รับร้อยคนเลยนะครับ พนักงานขับรถยนต์ พนักงานขับรถบรรทุก แล้วก็คนงานก่อสร้างนะครับ ในตัวเงินเดือนอาจจะไม่เยอะนะครับ ประเทศบรูไนนะครับ ยังไงท่านก็ต้องพิจารณากันดูเอาเองนะ ส่วนมากก็จะมีเรื่องสวัสดิการที่เขาชดเชยให้นะครับ อันนี้ก็รับสมัครจนถึงวันที่ สิบสี่ กันยานะครับ ก็ถึงวันพฤหัสนี้นะครับ โอเค เรากลับเข้ามาดูงานของบริษัทเอกชนกันต่อนะครับ รัฐมีแค่ห้างานในช่วงต้นเดือนกันยานี้ เดี๋ยวเรามาดูของงานเอกชนนะครับ เอกชนเนี่ย เวลาคุณสมัครนะครับ คุณไม่ต้องไปที่สำนักงานจัดหางานนะ ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานเขาไม่ได้รับสมัครแทนบริษัทนะครับ คุณต้องติดต่อกับบริษัทโดยตรงนะครับ วิธีการสมัครคือเดี๋ยวมันจะมีประกาศรับสมัครซึ่งผมจะเปิดให้ดูนะ แล้วก็ เวลาสมัครคุณก็ต้องโทรติดต่อทางบริษัทจัดหางาน หรือคุณจะไปที่สำนักงานจัดหางานเขาก็ได้ จะสอบถามในเรื่องการรับสมัครได้เหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังนะครับ การสมัครกับบริษัทจัดหางาน คุณจะต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าบางทีมันมี ในหน้าเถื่อนนะครับ หรือว่ามิจฉาชีพที่เขาแอบอ้างเป็นชื่อบริษัทก็มีนะครับ คือเวลาคุณเอาชื่อบริษัทไปเช็คเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับ แต่ว่าเขาแอบอ้างไงครับ มันไม่ได้ผ่านบริษัทโดยตรงนะครับ ทางที่ดีคุณต้องโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่อยู่ในในหน้าหนังสือประกาศรับสมัครนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะครับว่าคุณจะโทรไปที่เบอร์โทรตรงไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานของบริษัทจัดหางานเอกชนจัดส่งนะครับ ว่ามีงานอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เมื่อคุณกดเข้ามานะครับ ในหมวดนี้จะเป็นหมวดของข่าวประกาศและหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางานนะครับ ก็จะเป็นหนังสือที่หน่วยงานของกรมการจัดหางานหรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ เขาเป็นคนออกหนังสืออนุญาตให้นะครับ ทีนี้มันมีตำแหน่งที่ประกาศรับสมัครในช่วงนี้หลากหลายเลยนะครับ ส่วนมากผมเข้าไปเช็คดูแล้วนะครับ ก็จะหมดประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ปลายปลายตุลาคม ดังนั้นอย่างที่ผมบอกใครมาดูคลิปนี้หลังเดือนพฤศจิกายนไปแล้วก็ปิดคลิปไปได้นะครับ ท่านจะไม่ต้องดูหรือว่าท่านจะดูเพื่อ เป็นความรู้ไว้ว่ามันมีงานอะไรที่เขารับสมัครบ้างนะครับ คุณจะได้เข้าไปดูในงานจริงนะครับว่า ในงานที่คุณเปิดในช่วงที่ วันเวลาปัจจุบันเนี่ยมันมีงานอะไรแล้วคุณจะต้องสมัครยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอกวาดงานทั้งหมดที่เขาประกาศตอนนี้นะครับ เพื่อที่ว่าใครสนใจงานอะไรจะได้เข้าไปดูรายละเอียดกันย้อนหลังได้นะครับ หลังจากที่คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากงานจากบนลงล่างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีงานช่างเชื่อมนะครับที่เกาหลีนะครับ อันนี้รับร้อยคนเลยนะครับ ช่างเชื่อมที่เกาหลีเหมือนกันนะครับ อันนี้รับยี่สิบคน ช่างเชื่อมนะครับที่เกาหลีนะครับ อันนี้รับสิบเจ็ดคน แล้วก็มีงานผู้ช่วยแม่บ้านนะครับที่ฮ่องกงนะครับ รับเพศหญิงยี่สิบคนเลยนะครับ แล้วก็งาน ซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ อันนี้รับสมัครชายแค่หนึ่งคนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วมีงานทาสีนะครับ เป็นงานทาสีโลหะ เป็นชายสองคนนะครับ อันนี้ไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นงานช่างเชื่อมนะครับที่เกาหลีนะครับ อันนี้รับสมัครสิบสี่คน แล้วก็งานช่างเชื่อมนะครับ ที่เกาหลีเหมือนกันนะครับ รับสมัครชายแปดคน แล้วก็มีงานที่ไต้หวันครับ เป็นพนักงานเย็บผ้านะครับ รับสมัครหญิงสิบคน แล้วก็มีงานที่ญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ ดูแลเกี่ยวกับงานผลิตอาหารปรุงรสนะครับ อันนี้รับหญิงสองคน แล้วก็มีงานที่โปรตุเกสนะครับ เป็นพนักงานนวดนะครับ อันนี้รับสมัครสิบห้าคน มีพนักงานฝ่ายผลิตนะครับที่ไต้หวันอันนี้รับสมัครสามคนเป็นชายนะครับ แล้วก็มีงานเกษตรนะครับที่ ประเทศโปรตุเกสเหมือนกันนะครับอันนี้มียี่สิบสามคนนะครับ แล้วก็มีงานที่ไต้หวันนะครับเป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับรับสมัครชายแปดคน แล้วก็มีงานที่สาธารณรัฐเกาหลีเหมือนกันนะครับอันนี้เยอะเลยนะจริงๆตำแหน่งงานพวกนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับก็จะเป็นงานที่อู่ต่อเรือนะครับจะจะมีช่างพ่นสีสองร้อยคนนะครับช่างเชื่อมสองร้อยคนแล้วก็ช่างไฟฟ้าสองร้อยคนนะครับอันนี้น่าจะใกล้รับสมัครไปแล้วมั้งหรือว่าจบไปแล้วนะครับยังไงก็ลองโทรสอบถามเข้าไปดูนะ แล้วก็มีงานเพาะปลูกนะครับก็ ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเป็นชายหนึ่งคน พนักงานผลิตสายไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นชายหกคนที่ไต้หวันนะครับแล้วก็มีงานที่ซาอุนะครับก็จะเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับอันนี้รับสมัครยี่สิบเก้าคนนะครับแล้วก็เป็นช่างเทคนิคนะครับอิเล็กทรอนิกส์อีกสองคนนะครับ แล้วก็มีงานที่ไต้หวันนะครับอันนี้เป็นพนักงานฝ่ายผลิตสิบห้าคน พนักงานชุบโลหะนะครับชายแปดคนทำที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นงานที่ มีการเปิดรับสมัครเนาะบางงานอาจจะมีการปิดรับสมัครไปแล้วนะยังไงก็ต้องเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดเป็นตัวอย่างสัก สองสาม งานเนาะเพื่อที่จะได้ คุณที่มาดูคลิปนี้จะได้เข้าใจว่าเวลาคุณเข้าไปดูงาน ด้วยตัวเองนะครับคุณจะต้องไปดูในจุดไหนบ้างนะครับโอเคผมขอเริ่มจากงานช่างเชื่อมนะครับที่รับสมัครที่เกาหลีร้อยคนนะครับกดเข้าไปปุ๊บคุณจะเจอ รูปหนังสือหัวเป็นตาหัวคุดแบบนี้นะครับแล้วก็บอกว่าห้ามเรียกเก็บเงินนะครับ อขออธิบายนิดนึงหลายท่าน ไม่เข้าใจหรือว่าสับสนนะครับหรือเข้าใจผิดในเรื่องการห้ามเรียกเก็บเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าบริษัทจัดหางานจะเก็บค่านายหน้าคุณไม่ได้นะครับ เขาสามารถเรียกเก็บค่าบริการคุณได้หลังจากที่เขาหางานมาให้แล้วก็ จะจัดส่งคุณไปทำงานที่ประเทศที่เขา ประกาศรับสมัครนะครับ ในกรณีที่ทางการบอกว่าห้ามเรียกเก็บเงินอันนี้หมายความว่าในกรณีที่คุณแค่ไปสมัครนะครับแล้วเขาบอกว่าขอเก็บค่าสมัคร หนึ่งหมื่นบาทแบบนี้เขาเรียกเก็บไม่ได้นะครับเขาไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บเขาจะเก็บได้ก็ต่อเมื่อเราใกล้จะได้เดินทางแล้วนะครับอันนั้นเขาถึงจะมีสิทธิ์ในการเรียกเก็บนะครับ วิธีดูหนังสือนะครับ คุณก็ดูว่านายจ้างที่ประกาศเป็นนายจ้างอะไรนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทจัดหางานไหนเป็นผู้ประกาศนะครับ แล้วเวลาติดต่อนะครับ คุณต้องดูตรงสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ไหนนะครับ แล้วเขาจะมีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ท่านสามารถโทรเข้าไปสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลย เพราะเบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรทางการที่หน่วยงานรัฐเขายืนยันว่าเบอร์โทรนี้สามารถโทรหาบริษัทนี้ได้แบบทางการเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเผื่อมีมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับ คุณสามารถโทรไปตามเบอร์โทรที่อยู่ในหนังสือประกาศได้เลยนะครับ ว่ามีงานอยู่จริงไหมหรือว่าเต็มไปแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่คุณจะต้องดูนะครับ เพราะเขาจะบอกว่ารับสมัครได้ตั้งแต่วันที่ไหนจนถึงวันที่ไหนนะครับ อย่างกรณีนี้จะรับสมัครได้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนนะครับ จนถึงวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หากเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ ถ้าเขาจะไม่สามารถรับสมัครได้นะครับ หรืองานตัวนี้จะโมฆะนะครับ จบไปทันทีนะครับ รายละเอียดนะครับ ท่านสามารถดูงานได้นะครับว่าเขารับสมัครแล้วมีเงื่อนไขสวัสดิการมีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ สามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับ อย่างกรณีนี้ เป็นช่างเชื่อมนะครับ รับหนึ่งร้อยคน เงินเดือน สองล้านแปดแสนสามหมื่นสามพัน วอนนะครับ เกาหลีต่อเดือนนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ต่อเดือน เขาก็จะมีรายละเอียดของสัญญาจ้างนะครับ ระยะเวลาสัญญาจ้าง หนึ่ง ปี ชั่วโมงการทำงานไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วัน และ หนึ่ง สัปดาห์ทำงานแค่ ห้า วันเท่านั้น นายจ้างจัดอาหารให้ลูกจ้างทุกวันวันละสามมื้อโดยไม่คิดมูลค่า หรือจ่ายค่าอาหารให้ลูกจ้างเป็นเงินสดนะครับ ลูกจ้างต้องรับผิดชอบค่าโดยสารเครื่องบินจากประเทศไทยถึงสาธารณรัฐเกาหลี เมื่อลูกจ้างเดินทางกลับประเทศไทยหลังสิ้นสุดสัญญาจ้าง นายจ้างจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็คือชัดเจนนะครับว่าถ้าอยากไปทำงานต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินเองนะครับ แต่ตอนเดินทางกลับเขาจะจ่ายให้นะครับ ส่วนสวัสดิการอื่นๆก็เป็นตาม กฎหมายแรงงานของเกาหลีนะครับ ก็อันนี้ก็อยากจะบอกว่าคร่าวๆเวลาดูประกาศก็จะดูประมาณนี้นะครับ ก็จะดูว่านายจ้างไหนบริษัทไหนนะครับ เบอร์โทรของบริษัทอยู่ไหน รับสมัครตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ วันเวลาสิ้นสุดเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าสิ้นสุดไปแล้วนะครับ เขาจะไม่รับสมัคร เขาจะไม่สามารถรับสมัครได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเดือนสวัสดิการต่างๆนะครับ สามารถที่จะดูในช่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงานของฮ่องกงแล้วกันนะครับ เพราะว่างานเกาหลีเราดูไปแล้ว ของฮ่องกงก็หนังสือหัวคุดเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ เหมือนเดิมนะครับดูชื่อนายจ้างดูบริษัทจัดหางานเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับ แล้วก็ วันเวลาที่รับสมัครนะครับอย่างเคสนี้ก็คือไม่เกินวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยงานแม่บ้านนะครับยี่สิบอัตราเงินเดือนก็ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับฮ่องกงต่อเดือนนะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง บาทนะครับระยะเวลาการจ้างสัญญาสองปีนายจ้างจัดอาหาร หรือจ่ายค่าอาหารให้เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญฮ่องกงหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาทที่พักและค่ารักษาพยาบาลบัตรโดยสารเครื่องบินไปกลับนายจ้างจัดให้ฟรีไม่คิดมูลค่านะครับเงื่อนไขอื่นก็ตามกฎหมายแรงงานฮ่องกงนะครับก็คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสักงานนะครับเอาเป็นงานเกษตรที่โปรตุเกสแล้วกันนะครับเผื่อใคร สนใจไปทำงานเกษตรนะครับที่โปรตุเกสก็ดูตามนี้นะ ก็เหมือนเดิมครับหนังสือหัวคุดนะครับนายจ้างที่จ้างไปชื่ออะไรบริษัทจัดหางานที่รับผิดชอบนะครับที่จัดส่งเราบริษัทไหนเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับที่เราติดต่อได้เบอร์โทรไหนนะครับ วันเวลาที่รับสมัครนะครับก็ อันนี้ถึงวันที่เก้าตุลานะครับก็ประมาณอีกเดือนนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ หากสนใจก็ต้องรีบไปสมัครนะครับเพราะว่าใกล้จะหมดระยะเวลาแล้ว รายละเอียดนะครับก็จะรับสมัครงานเกษตรจำนวนยี่สิบสามคนเงินเดือนก็ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบยูโรหรือ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับสัญญาระยะเวลาการจ้างนะครับเก้าเดือน แล้วก็เงินเดือน อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับอย่างที่บอกแล้วก็นายจ้างจ่ายค่าอาหารให้วันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับเฉพาะวันทำงาน นายจ้างจัดหาที่พักให้นะครับแล้วก็จ่ายค่าเครื่องบินเที่ยวไปกรุงเทพลิสบอนให้นะครับแต่ว่าขากลับลูกจ้างต้องจ่ายเองนะครับ แล้วก็มีการหักประกันสังคมด้วยนะหักภาษีเงินได้ตามกฎหมายค่าล่วงเวลาตามกฎหมายแรงงานโปรตุเกสนะครับก็จะได้รับตามที่กฎหมายเขากำหนดนะครับช่วงเวลาทำงานก็คือแปด นาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาแล้วก็พักหนึ่งชั่วโมงนะครับจากนั้นก็จะทำงานต่อในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็ไปพิจารณากันเองนะครับว่างานที่โปรตุเกสน่าสนใจไปทำงานไหมนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปดูงานที่เขาอัปเดตในช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็อยากจะฝากว่างานต่างประเทศ อาจจะมีมิจฉาชีพหลอกลวงเราตามหน้า Facebook ตามช่องทางไลน์ต่างๆนะครับ ให้ท่านพึงระวังไว้ เวลาจะไปทำงานต่างประเทศให้ไปเว็บที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เว็บนั้นก็คือเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ใครสนใจสามารถเข้า Google และพิมพ์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ แล้วก็กดตรงปุ่มไอคอนรับสมัครงานได้เลยนะครับ รับรองว่างานนี้ที่ท่านดูจะไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ